สวัสดีครับพบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับวันนี้ก็พามากินขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยของที่บ้านนะครับนี่นะครับอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนะครับวันนี้มีโอกาสได้ไปตลาดนะครับชุดหนึ่ง30 บาทนะครับ มาครับวันนี้ก๊อฟจะกิน2ชุดนะครับแต่ว่าก๊อฟกินทีละชุดก่อนนะครับกลัวกินไม่หมดนะครับ กินกันเลยดีกว่านะครับ มาครับพี่ๆน้องๆกินกันนะครับ อันนี้เขาจะใส่มาให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งผักทั้งอะไรนะครับ ทำเองไม่เป็นก็ต้องซื้อนะครับ อันนี้ ก๊อฟยังทำ น้ำยาหยวกกล้วยไม่เป็นนะครับต้องไปฝึกกับเพื่อนอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาได้ไปสักทีเลยนะครับ โอ้ยน่าทานมากเลยครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> นี่นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มาครับพี่ๆน้องๆทานกันเลยดีกว่านะครับหิวแล้วนะครับ อันนี้เขาใส่พริกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ รสชาติดีครับ อร่อยเลยครับ วันนี้ทานช้อนนะครับไม่ได้ทานมือนะครับ ขนมจีนมันเป็นน้ำนะครับน่าจะจับยาก อร่อยครับอร่อย ไม่ได้กินนานมากแล้วนะครับ เอ๊ะ ไม่บอกมันคืออะไร <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ทานต่อได้นะครับ อร่อยมากครับ มาต่อถุงที่2กันเลยนะครับ <coughs> อร่อยนะครับ ถ้าทำกินเองก็ได้ใส่ผักเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ใส่พริกเยอะๆ แล้วก็ กระเทียมเจียวเยอะๆนะครับ จะอร่อย มาครับ ต่อถุงที่2นะครับ <laughs> อย่าว่ากอบนะกอบกินเยอะ อันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ เป็นหยวกกล้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาพริกมาเพิ่มนะ นี่ครับ ได้พริกมาเพิ่มแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับ กินพริกตอนดึกๆนี้น่าจะแสบไส้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความอร่อย อร่อยมากครับ เอาละครับก็ทานจบกันไปอีกหนึ่งมื้อนะครับกับขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยแบบพม่านะครับ อร่อยมากๆครับไม่ได้กินนานนะครับไม่ใช่อะไรนะครับก็เลยอร่อยเป็นพิเศษนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณด้วยกำลังใจทุกการติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ